สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Double D วันนี้จะมาเปิดกล่องสุ่ม babythree v3 คราวที่แล้วเราเปิด v4
นี่ได้มาจากไหนเนี่ย
งานหนังสือ
งานหนังสือทำไมไปได้กล่องสุ่ม
ใช่ อุ้ยคิดว่าได้ตัวอะไรก็ไม่รู้
ถ้าได้ secret ทำไงเนี่ย
ดีใจไง หนูไม่ให้ดูการ์ดนะคราวนี้ เฮ้ย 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 รู้เลยตัวอะไร กระต่ายแน่นอน
รู้เลย เหรอ
ใช่ ถูกด้วย ตาไก่ตาอะไรอ่ะ กิ้ง
ตาอะไร
ตากิ้ง
ตากลิ้งเหรอเราเล่นอยากได้ตากลิ้งเหรอ
ใช่น่ารักมาก ดีจังเลยได้กระต่ายอยากได้ต้องสามารถทำหน้ามือได้ด้วย เย้ ขอดูกันอุ้ยมีที่สายให้ด้วยค่ะ นี่
อืม
คล้องตรงไหนอ่ะ เหมือนเดิมที่ป๋าเคยคล้องให้หน่อย
อ้าวเดี๋ยวค่อยคล้องสิไม่มีมือ
น่ารักก็ค่ะ ต้องดูตาหน่อย ดูตาน้อง เหมือนกันแต่ตรงนี้ไม่เหมือน ดูตาน้องก่อน
อือฮึ
น่ารักอ่ะ
ใช่ตัวที่แบบป๊าบอกว่าจะได้ปะ
ไม่ใช่ป๊าป๊าบอกแกะ
อ๋อโอเค
หนูอยากได้ secret อะก็ว่าอยู่หนักอะไรหนักหู ว่าเราต้องได้กระต่ายเพราะหนูจับหูเราได้
อืม
อุ้ยน่ารักอะ
อ๋อ
ถ้าได้ secret คือยิ่งดีถ้าอีกกล่องนึงได้ secret อะ บ๊ายบาย น่ารัก